ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำการตีขึ้นอาวุธนะครับเป็นอาวุธค้อนนะครับของเมืองราซิตี้นั่นเองนะครับคนดูเดี๋ยวไปดูกันว่าตียังไงคนนึงนะต้องเตรียมของก่อน
โอ้ย ฮัลโหล soho
ว่าไง
เนี่ยคลังแสงกูเกลี้ยงอ่ะ
อยู่แล้วเพื่อนอยู่แล้วกูเหมาหมดอ่ะเหมาหมดตู้ไอ้เหี้ย
เหลือเพชรอยู่สาม
แล้วกูช่วงนี้กูหาเงินง่ายด้วยดิมันบอกวัสดุไม่เพียงพอขาดอะไรวะ
ขาดอะไรขาดอะไร
เหล็ก50อ้อขาดเหล็กลืมดูเหล็กลืมดูเหล็ก
อ้าว เดี๋ยวผมดูให้ครับ
เสียงคนหนุ่มมาเพื่อนเสียงคนใหญ่อะเมื่อกี้เสียงน้าคนเท่ครับเพื่อนไอ้เหี้ยมันขาดเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่มีผมไม่มีทองแดงครับทองแดงหมดครับผมขอโทษครับ
บูปิน อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่มีบูปิน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาว่าไงว่าไงว่าไง
อะไรนะมึงขาดอะไร
ขาดบูปิน
สูตรหย่อเลยทีเดียว
จะไปตีอ่ะแต่แม่งไม่เอาบูปินไปตีกูโคตรงงกับตัวเองเลยเฮ้ยมาดิ
ไม่ต้องทำแล้วของอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เอากำลังจะตีเพื่อน
โอ้มันตีติดร้อยไม่ใช่เหรอไม่ต้องตื่นเต้นหรอกไอ้ชายว่าไล่หวดกูนะคนแรกอะเจอไหมสัตว์
เฮียใครไปทำเหมือนกันเพื่อนยาวอ่อนไหนเหมือนพวกไรสเตีย
เออขนาดมึงชนกูแล้วมึงทิ้งกูไว้ครึ่งชั่วโมงมึงยังทำได้นอกเมืองหมอไม่มาด้วยอ่ะ
<laughs> คือขอโทษ เดี๋ยวกูกดให้เลยติ๊บให้ 2,000 เลยเพื่อน
กูรีดบนอ่ะจังหวะเนี้ย แขน
มึงคิดดูเลยกูเกิดกดเงินมาเป็นแสนนะหมดแล้วอ่ะโคตรไวอ่ะ
มาอยู่กับกูก็เท่าไหร่นั่นเนี่ย60,000แล้ว
กูจูรถตั้งกี่คันเพื่อนกับกูจะได้100,000เนี่ยมึงเห็นไหม
<laughs> กูฟาร์มกี่ชั่วโมงกว่ากูจะได้ขนาดนี้
นั่นแหละเพื่อน
มึงแค่โด
อะไรเพื่อนมึงรอดูเพื่อนเสร็จชัวร์
ก็ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็6 ชั่วโมงเองอ่ะคิดดูมึงจูนรถแค่กี่นาที30 นาทีไอ้ชายนี่
จำไว้นะเพื่อนมึงรอฟังเสียงแห่งความดีใจนะเว้ยเพื่อน เฮ้ย เฮียมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว อยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนไอ้เฮียนี่เพื่อนอยู่ไหนครับเพื่อน มึงอยู่ไหนกูจะฆ่ามึงกว่านี้เลยเฮียกูไม่ขวาแล้ว
ช่วยผมด้วยเพื่อนมันจะขอตีหัวผม
มึงตาย ตาย เลือดเท่าไหร่เพื่อน เลือดเท่าไหร่แล้วเลือดเท่าไหร่แล้ว
ติงอ่ะ ทีเดียวก็ตายอ่ะ
กูมาแล้ว มาได้เลย
ไม่มันจะมุดลงกู
มือไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตีไม่ตีไม่ตีไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่เดี๋ยวกูค้าเพนให้มา
นะ
เดี๋ยวค้าเพนให้
มึงรวยอ่ะมึงทรงรวย
ได้มึงเตรียมตัวตายหากูบอกเลย กูจะตายเพื่อนกูจะตายจริงกูจะตายจริงอ่ะ มันแก้เส้นไม่ได้ไอ้เคียนี่คอยดูเลยมึงเตรียมตัวรอชุบกูเลยทีเนี้ย อีกหมัดเดียวมึงเตรียมตัวชุบกูได้แล้วกูตายจริง
เราให้คนนอกมาตีอ่ะ
มึงรอดูเลยเพื่อนกูจะแอคอะกูจะโคตรแอคอะมึงรอดูเลยเพื่อนกูแอคจัดเลยทีเนี้ยยืนแอคอะแอคเตะซ้ายเตะขวาแค่นั้นน่ะ มีอะไรครับโมอยู่ครับกำลังโมอยู่
สุดหนอกันเลยทีเดียว
ใครอะชื่ออะไรอะเสียงคุ้นอะ
ชื่อบังจิ๊บครับบังจิ๊บ
ใช่เหรอ
ใช่ครับบังจิ๊บบังจิ๊บ
เอ้ยไม่ใช่มั้ง
ไม่
ชื่อฮะเอ้าไอ้เชี่ยใครด่ากูเฮ้ยพี่ชายผมโดนด่าเมื่อกี้ตะโกนมาโคตรดังเลยอะ
เจ๊เหรอ
เมื่อกี้ใครด่าผมไม่รู้บังจิ๊บคุยอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ใครเนี่ยเจ๊เหรอ
ครับครับครับอะไรนะครับ ครับผม
ใช่เจ๊ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเคโอเคโทษทีเสียงเหมือนเลย
โอ้เสียงเหมือน
หน้าพี่คุ้นๆนะ
ครับว่าไงครับ
ครับพี่
กล่องซื้อตู้หรือว่ากล่องเซล
แค่แบบ หน้าพี่คุ้นๆเฉย
คุณล่ะครับเหมือนใครล่ะครับเหมือนใคร
ๆเหมือนดาราเกาหลีอ่ะ
อ๋อโห สภาพดำขนาดนี้นะครับพม่าดีกว่าครับใกล้เคียงกว่าเยอะเลย ว่าแต่เพื่อนมึงไปไหนเนี่ยเมาเพนกูสาขามให้
หากูให้เจอวันพีชจะเป็นของมึง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับช่างก่อสร้างวันพีชใกล้เคียแล้ว
ข้าได้ทิ้งสิ่งนั้นไปหมดแล้วเดี๋ยวหาก็ไปหาเอาเถอะ
ได้ยินเสียงวอลผมไหมได้ยินเสียงวอลผมไหมมันมีพวกบ้าปัญญาอ่อนนะพูดอยู่ในวอลไม่หยุดเลยตอนเนี้ยเหมือนพวกเสียสติอ่ะได้ยินไหมครับดีแล้วครับ
อะไรสติกูไม่มีอยู่แล้ว
ผมต้องไปตามหาวันพีซครับตอนเนี้ยเสียงวอลครับเสียงในวอลครับเสียงในวอลมันไม่ได้ยินใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะ ได้ยินแววแวว
ใช่ไหมครับได้ยินในวอลใช่ไหมเหมือนพวกบ้าปัญญาอ่อนเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมตามหาเพื่อนผมแป๊บนึงนะมันหนีไปไหนไม่รู้มัน มึงมานี่เพื่อนมึงอยู่ไหน
หายเจอหายเจอ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมานี่มาเพื่อนกูมีเพนให้กระป๋องหนึ่งมาเอา
มึงหาไม่เจอจริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยกูปัญญาอ่อนเลยได้กูเจอละ
พี่ชาย
<laughs> ยังไม่เจอ
มึงอยู่ไหนมึงตามกูมาไอ้เหี้ยกูหามึงไม่เจอจริง
จริงดิ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยการแต่งตัวโคตรโง่อะไอ้เหี้ยหาตัวไม่เจอเฉยเลย ถ้ากูเข้ามาในตู้ไม่ได้ปกติกูเข้าได้
ไม่เชื่อครับหมอไม่เชื่อครับหมอ
เสียงปัญญาอ่อนอยู่ที่ไหนวะปัญญาอ่อนมันอยู่ไหนมึงออกมา กูถือคอมาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงอยู่ไหนมึงออกมา
เหี้ยเผาคนขนาดนี้ ยังไม่เห็นกูอีกเหรอ
มันหาไม่เจอจริงไอ้เหี้ยกูเข้าไปไม่ได้ กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรมานี่เดี๋ยวกูจะกิฟเพนให้
1450
อ่ะนั่นแหละ
เฮ้ย
ติดรถไปด้วยได้ไหมครับ พี่แค่
มีคนลักพาตัวเด็กว่ะ เนี่ยเสื้อดำๆอ่ะเขาลักพาตัวเด็กไปแล้ว
มึงไม่ถามกูหน่อยเหรอเพื่อนว่ากูทำมันเพื่ออะไร
เงินลง
ไม่กูไม่สนใจ
<laughs> ไอ้เหี้ยเคได้ไอ้เหี้ยแม่งคนละประโยชน์เลยการกระทำกูอ่ะ
เอามึงจะไปเก็บเงินที่ไหนเนี่ย เอาทำไปเพื่ออะไรมึงเข้ามาตรงนี้เพื่ออะไร
เป็นไงเป็นไงกูโหดป่ะ
เอา โชว์แอค
อยู่แล้วมันไม่แอคไม่ใช่กู กูท่องไว้
ไม่แอคโมปัญญาอ่อนเออมึงมาทำในตรงเนี้ยเอาอะไรมาเก็บ เพื่อ มึงจะชวนเพื่อ
ไม่เฉย ก็ให้มึงถามไงถ้ามึงไม่ถามกูมันจะมีประโยชน์แล้วล่ะ
โอเคเจริญพร
มึงดูกูมึงดูกูนะมึงดูกูไว้เพื่อน กูเท่เพื่อนกูเท่ป่ะกูเท่ป่ะ
เยอะมากครับปัญญาอ่อนมากครับปัญญาอ่อนมากครับ
จริงกูบอมเพื่อนกูบอม <laughs> ยิ่งเหมือนพวกติ๊งตองเนี่ยติ ตอนนี้กูรู้สึกกูเหมือนพวกติ๊งตองและสติอะจริงๆนะ
อะไรนะไลกติก
เหมือนพวกแบบพวกบ้าปัญญาอ่อนอะ
ยอมรับคำพูดนี้เป็นคำกล่าวจริงไม่กล่าวเท็จแน่นอนเฮียถ้าโกโปรตอนเนี้ยว่ามีคนดูข้างไงเฮีย
ทำไมอะ
ขับเลย ขับรถเชียร์ลายเมืองเนี่ยขับถอยหลังตลอดเลยอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเสียงคุยอะไรครับ
<laughs> ถ้าคนดูก็เอาหมด ทั้งทางพี่รีบพูดเลย
ก็กูเป็นคนขับอ่ะไอ้เหี้ยทำไมมีอะไรครับ
อะไรเนี่ยขาย A 2 M
เฉพาะค่าแต่งให้เอก็2 ล้านละแกงเต็มอ่ะ
XA อะไร XA 21นะ
เออใช่เอ21
เฮ้ยราคา20,000 OC เลยนะไอ้เหี้ย2 ล้านเนี่ยสัตว์
โอ้ยทำไมอ่ะ20,000 OC นี่มันไม่ใช่ว่าเราเสียนะนี่เราต้องเติมกาชา20,000แล้วถึงจะได้
ไม่ขาย
แล้วต้องได้ของในกาชาอีก
ก็ช่าง
ประมาณ2,000 ลูกอ่ะ
ถ้ามีโอกาสนั้นอ่ะกูคงจะทำไม่เหี้ย20,000เนี่ยสัตว์ถ้าเงินเหลือแบบเงินมี
ก็ต้องได้อย่างต่ำมาเดือนละ4-5 หมื่นอ่ะถึงเติมอ่ะหรือไม่ก็ประมาณ2-3
จริง
เดือนเติมรอบนึง แต่มันกูทำไม่ได้หรอก
อ๋อ
คุณดูนะครับมาดูอาวุธผม
สิไปเอ็กขี้ปลาบอ
กูจะแอคก่อนอันนึงกูแอคของกูก่อน เชียดาวเขาเท่เขาดู นี่ไง นี่ไง เฮียเท่เกิน
โอ้เงินยังไม่ถึง200,000อีกเหรอเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเท่อะ
แปดอยู่เลย
เขาเท่แบบนี่ไงอ้าว นี่ไงนี่เท่เขาเท่อะเท่อะเขาเท่อะอย่าเกิน
มันขวานไม่ใช่เหรอ
นี่ไงขอน
อ๋อค้อน
เนี่ยตีตะปูอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้มึงดูดิ ไอ้เหี้ย
ทำไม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 
มึงดู
ทำไมล่ะ
มึงดูรถเนี่ย
ก็ดูอยู่นี่ไง
เออแม่ง เลื้อนจัดเลยอ่ะ
ไปดิไป
สามตัวร้อยอะที่ไปไหน
นอน